เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ส่งมอบอาหารปรุงสุกพร้อมน้ำดื่ม ให้แก่ชุมชน วัดคุณหญิงส้มจีนจำนวน 100 ชุด เพื่อสนับสนุนการจัดโครงการอาบน้ำผู้สูงอายุ ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ ชุมชน วัดคุณหญิงส้มจีน หมู่ 14 ตำบลคลอง 1 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 100 คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานประเพณีไทย และให้ผู้สูงอายุมีความสุข รวมถึงได้ตระหนักถึงความสำคัญในวันสงกรานต์ วันปีใหม่ไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งทางวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกาย มีความยินดีที่จะสนับสนุนกิจกรรมดังกล่าว เพื่อความอยู่ดีมีสุขของคนในชุมชน เมื่อคนในชุมชนมีความสุข ก็อยากจะทำความดี ทำให้เกิดความรัก สมัครสมานสามัคคี สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ขยายเป็นวงกว้างต่อไป สู่ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด ระดับประเทศ จนถึงระดับโลก ในที่สุดโลกก็จะสงบร่มเย็นในไม่ช้าค่ะ